ตอนนี้เราอยู่ลอนดอนนะฮะท่านผู้ชมก็คือรัฐเนวาดาวอชิงตันนะครับ
ไอ้เหี้ยเวอร์จิงต้ามีเหรอ
นี่วอชิงตันมันไอ้นี่ใหม่มันรัฐใหม่อยู่กรุงโซลตอนนี้ของลอสแอนเจลิส
อยู่กรุงโซลตอนนี้ของลอสแอนเจลิส
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงและรวมไปถึงเนื้อหาที่หยาบคายไม่เหมาะสมสำหรับเด็กถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จัดไปถ้าหากอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำและคอยดูแลเป็นอย่างดี ไปเรียกญาติพี่น้องมาดูด้วยนะ สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาถ่าย แก้ ไม่รู้แก้เหี้ยอะไรนักหนา เพราะว่าเหมือนยังไม่ถูกใจเขาอ่ะเขาก็ต้องทำตามใจเขาเพราะว่า เขาเป็นระดับแบบยูทูบเบอร์ชื่อดังแบบไอดอลอะไรเอ้ย
อย่าเรียกว่ายูทูบเบอร์ชื่อดำครับ เรียกว่า
ทำไม
number one in Thailand ครับ
number one in Thailand ด้วย
ใช่
โอ้โหไอ้เหี้ยเราปล่อยหมาวิ่งเพ่นพ่านด้วย
number one
วันนี้คุณมาทำอะไรคุณบอกท่านผู้ชมแล้วใช่ไหมอันนี้คือแก้งานใช่ไหม
ถูกต้องฮะ บอร์ดไทยประดิษฐ์
มันจะปั่นขนาดไหนวันนี้ กูว่าอีกยาวไม่ได้จบง่ายหรอกคงไม่ได้ปล่อยหรอกกูดูทรงแล้วไป
อ๋อ BankTazz ครับ
เฮ้ยพี่
เออ
ไม่เมื่อกี้คือลองคือแบบว่าเฮ้ยสเก็ตบอร์ดมันตรงหรือเปล่าแต่ทีนี้คือเราอันนี้
อ๋อ
เป็นการ ollie แบบว่าเราไม่เอาสเก็ตบอร์ดมาด้วยไงเขาจะเข้ามาเนี่ย ชาวบ้านเขาก็มองว่าเออไอพวกเหี้ยนี่มาทำอะไรกันวะกาละเทศะหรือไงว่าคนเขาทำอะไรกันอยู่มึงมาเดินอะไรก็ โอ้ ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่บอกถ่ายอย่างเดียวแต่จะถ่ายไม่เจริญหรอกมึงเป็นตากล้องใครวะมึงอยู่ช่องไหนวะฮะ
เพื่อไทย
กูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่อยากไปอยู่บางขวางกูไม่โคตรเก๋าใครเห็นก็เล่าขานกลัวของจริงกลัวเป็นตำนานกลัวเบอร์หนึ่งใครก็เรียกกู number one กูไม่โคตรสุดยกล้อจักรยาน
วันนี้มาถ่าย MV ครับแจ็คแปปโฮ
แจ็คแปมโฮ
BankTazz
โอ้แต่ว่ามีแฟนคลับทักมาว่าทำไมคุณอยู่ทุก MV เลยฮะของอยู่ของทุกคนเลยฮะ
ไม่รู้ว่าอยู่ทั่วครับ
อยู่ทั่วใช่ไหมฮะ
ทั่วเลยครับผม
ฝากติดตามผลงานได้ช่องไหนครับผม
เคลียร์ซิลครับผม
เพลงล่าสุดเพลงอะไรฮะ
เพลงล่าสุด เพลงอะไรวะพี่
<laughs> ไปตามเววิปปิ้น
ไปตามเวไปตามเว แล้วก็วิปปิ้นนะครับ
โอเค
ก็มีโนฮุก
โอเค
มีมาเรื่อยๆครับผม ยังไงเดี๋ยวไปติดตามเอา
let's go เป็นไรทำไมเหงื่อแตกอะ เป็นไรทำไมเหงื่อแตก ทำไมอ่ะ หน้าผากเหลี่ยมมากๆเลยสัตว์เป็นเส้นหงอคงเลยเฮีย
ถ่าย
ใช่ช่วงนั้นน่ะ
นี่จาน
อ๋อ
คือเรามาถ่ายก่อน
อ้าวอะไรเนี่ย
เฮ้ยซื้ออะไรกันเฮ้ย ซื้ออะไรกัน
สั่งหมดเลยทุกคนเลยเรียงหมดเลย ออกกล้องไงขอโชว์สื่อหน่อยเฮ้ย
โอ้โหแล้วพอหลังกล้องจะทำยังไงต่อแล้วขาคืนนั่นไงไอสัตว์เห็นไหมกูนึกอยู่แล้ว
กูพักก็ถ่ายกู
คลิปมันไม่พอไงคลิปมันไม่พอ
ยาวๆไป ออกคลิปไม่พอ
คลิปไม่พอมึงช่วยพูดอะไรให้คลิปมันพอหน่อยได้ไหม อีกประมาณ
เอาเลย
อีก30 วิก็จะหมดละ30 วิก็จะพอละ
ตอนนี้เราอยู่ลอนดอนนะท่านผู้ชมก็คือบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ลอนดอนอยู่ รัฐเนวาดาวอชิงตันวอชิงตันนะครับ
วอชิงตันวอชิงตันนะครับ
ไอ้เหี้ยเวอร์จินต้ามีเหรอ
นี่วอชิงตันมันไอ้นี่ใหม่มันรัฐใหม่ของลอสแอนเจลิสตอนนี้อยู่ลอนดอนไง
อ๋อเขาเพิ่งบรรจุ อ๋อนี่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ผมอยู่เมือง ใช่อยู่กรุงโซลตอนนี้ของลอสแอนเจลิส
อยู่กรุงโซลตอนนี้ของลอสแอนเจลิส
คือเอาง่ายๆคือพ่อผมซื้อทิ้งไว้ให้หมาอยู่เล่นอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ได้เฮียเผื่อเขาฟ้องไอ้
<laughs> มึงพูดไปแล้วแจ็ค
เฮียแล้วเอ้ย
เหี้ยแล้ว
พี่ผมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจนะพี่แต่ก็จริงๆแหละผมก็จะซื้อต่อแหละก็คือซื้อไว้เขาขายไหมขายเท่าไหร่นะ
อ่ะ ขายโอ้ยหลายร้อยล้านดอลลาร์เลย
ใช่เหรอถ้าผมซื้อเขาแล้วนะผมก็จะสร้างขึ้นไอเนี่ยตึกดาวอังคารเลย
สร้างอะไรนะสร้างขึ้นไปดาวอังคาร
สร้างตึกขึ้นไปต่อ
มันถึงเหรอ
ถึงเราตั้งลิฟต์ขึ้นไปดาวอังคารเลย
ตั้งลิฟต์ขึ้นไปดาวอังคารด้วย
เวลาแบบว่าพาแฟนมาฮันนีมูนอะไรเงี้ยผมจะขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารแล้วก็ไปดินเนอร์อยู่บนนู้น
แล้วจะกลับมาไหม
กลับดิ ไม่กลับได้ไง
กูว่าไม่ต้องกลับหรอกถามประชาชนไม่กลับมาไหม
ใครนะ
ไม่ใช่มึงหรอกมันมีคนที่ไม่ต้องไม่อยากให้อยู่ในประเทศด้วย
ใครวะ พูดดิ
ไอ้พูด
ร้านพูด
ให้ผมเนี่ยให้พูดทุกเราก็รู้กันอยู่แล้วประชาชนนะทุกคนนะ พี่น้องประชาชนนะ
ตัดตรงนี้ออกด้วยนะตัดหน้ากูเต็มๆเลย
หน้ากูเต็มๆเลยสัส
ฝากปิดคลิปเผื่อไว้ให้หน่อยเมื่อกี้กูปิดคลิปไปแล้วแหละเผื่อมันใช้ไม่ได้เผื่อมันแม่งแบบไม่เทพอคอย
โอเคครับ
ช่องกู BT BankTazz นะ
ฝากช่อง BT Bank Cat เหรอ
BankTazz ทอทหาร
BT BankTazz เอาแล้วครับผมสำหรับ EP นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมฝากช่อง BT BankTazz นะครับผม
BankTazz BankTazz ทอทหารทอทหารแทส
Bank Taz มันแปลว่าอะไร Taz
มึงเคยดูการ์ตูนนั่นไหม
คล้ายๆแผลปะแผลแค
คล้ายๆกันคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ร โอเคนะครับผมใครที่ชอบหรือดูคลิปนี้อยู่นะครับเบื้องหลังของเพลงกูแม่งโคตรเท่เคโบ <laughs> เดี๋ยวก็เข้าใจว่าคือเคโบมันคืออะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง BT BankTazz ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในเพลงแจ็คแปปโฮ เพลง2 100 ล้านวิวแล้วเจอกัน
A few moments later.
Sun the K on the four my head the four C K บน the การ number four ซิกา the four J G ซู G ซัน the four J the four four K the four D เซลทูโกเยโลเฮสมโกเมียมปลาซีแก้วซีโฟดีพายดีแซเซโลมาลาบาเยโลเทระบาเฮวะ
มึงโคตรเท่ มึงเป็นโคตรเท่ yeah กูยังไม่ค่อยเท่ กูยังไม่ค่อยเท่ yeah.